สวัสดีครับมื้อนี้พามาชม พระผงหลวงปู่ทิมพิมพ์เศียรเล็ก ส่วนเก๊แท้นะไม่รู้นะครับ เอามาให้ชมเพื่อความบันเทิงนะครับ เอามาให้ชมเพื่อความบันเทิง ชมเนื้อหาอาจสิบ่ค่อยชัดเจนปานใดเนาะครับ เพราะอยู่ในกรอบครับในกรอบ ในกรอบในกรอบ ด้านหลังครับด้านหลัง ด้านหลังก็สิอยู่ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้ ส่วนเก๊แท้บ่รู้ครับ เอามาให้ชมเพื่อความบันเทิงนะครับ เพื่อบางคนก็สิเห็นพระแบบนี้ แต่ว่าบ่รู้หลวงพ่ออันใดนะครับ เพราะบ่มีชื่อบอกว่าเป็นเกจิของท่านใดนะครับ ก็เอามาให้ชม เพื่อบางท่านบางคนสิมีอยู่ที่บ้านนะครับผม ก็สิได้รู้ว่าพระพิมพ์แบบนี้เป็นของหลวงปู่ทิมนะครับ แต่ว่าเอามาให้ชมเนี่ยบ่รู้แท้หรือเก๊นะครับ เอามาให้รับชมเพื่อความบันเทิง ก็เอาซื้อมาบูชามาบ่แพงครับ เอามาก็มานิมนต์ขึ้นคอนะครับผม นิมนต์ขึ้นคอ คาบกุสวยๆพอดีเอาใส่กรอบนะครับ มันก็เลยบ่ค่อยชัดเจนปานใดเนาะครับ ต้องกราบขอโทษขออภัยสินสมุทรสุดสาครในจุดนี้นะครับ เอามาให้ชมเพื่อความบันเทิงนะครับ จะได้รู้ว่าพระพิมพ์แบบนี้เป็นของหลวงพ่ออะไรเกจิอะไรประมาณนี้นะครับเนาะ พอบางคนมีก็อาจสิบ่รู้ บางคนมีก็สิรู้ มันก็ทั้งรู้และไม่รู้นะครับ เอามาให้รับชมเพื่อความบันเทิง พออยู่ในกรอบก็เลยบ่ค่อยชัดเจนปานใดนะครับ ด้านหลังก็สิมีอักขระยันต์ประจำตัวของหลวงปู่ทิมนะครับ อักขระยันต์มันก็สิมีกระเทาะนิดนึงนะครับ ตามสภาพนั้นนะครับ เพราะเขี่ยกองประคองชีพมานะครับ พอเอามาจากเขี่ยกองนะครับ มันก็ธรรมดานะครับ พระมันมากมายหลายองค์นะครับ กองกันไว้อยู่คัดหาเลือกหานะครับ มันก็อยู่ในสภาพนี้ก็เป็นเรื่องปกติครับ เพราะมันเป็นพระกองนะครับ พระกองต้องเข้าใจเนาะครับเนาะ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจเด้อครับ ที่แวะเข้ามารับชม ก็ขอให้ร่ำให้รวยสู่ผู้สู่คนนะครับ เข้ามาให้รับชม รับชม รับชม จับไปท้ายไปนะครับ มือก็อาจสิสั่นแหน่จักหน่อยนะครับ ขอบคุณเด้อครับ ก็นานๆเอามาให้ลงเบิ่งนะครับ ขอบคุณหลายๆ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ